ทุกอาชีพมีเวรกรรมประจำอาชีพ จะเป็นอาชีพบริสุทธิ์ขนาดไหนก็มีเวรกรรมประจำอาชีพ ชาวนาไม่ได้ไปคดโกงใคร ชาวไร่ไม่ได้คดโกงใคร จะทำไร่ทำนาเพื่อจะได้ ทำนาจะได้ข้าวมากินกัน แต่ก็มีเวรกรรมประจำอาชีพเป็นไง ไปดูในรอยไถที่ไถไปนั่นแหละ เดินตามรอยไถไปไปดู กิ้งกือไส้เดือนขาดเป็นท่อนท่อน กบเขียดขาดเป็นท่อนท่อน ตะขาบขาดเป็นท่อนท่อน บางทีหนูก็งูก็ขาดเป็นท่อนท่อน มันอุตส่าห์หลบไปอยู่ในดิน แล้วไปทำมันขาดเป็นท่อนท่อน ถามว่าไอ้พวกนี้มันจะจองเวรไหม หนีมาอยู่ในดินแล้วยังมาฆ่ากู กูโตเท่าเป็นคนได้เมื่อไหร่ละมึงมึงกับกูเจอกัน ไม่ได้คิดจะฆ่ากันเลยก็ยังไม่ไหว หลวงพี่เดินบิณฑบาตนั่นนะ โน่นโน่นนี่นี่ ไปกลับแล้วไม่รู้เหยียบ ไส้เดือนกิ้งกือตายกี่ตัวเลยหน้าฝนนั่นน่ะ ถามว่าไอ้พวกนี้มันจะจองเวรไหมหลวงพี่แม้จะเป็นดารานักร้องนักแสดงนักแสดงคนหนึ่งสมัยพุทธกาล เวลาเขาแสดง ดาราดังปิดเมืองแสดงกันกษัตริย์ก็มาดู ชาวบ้านแห่กันมาเต็มบ้านเต็มเมืองมาดู วันนั้นพระพุทธเจ้าผ่านมาเขาก็ถามว่า อาจารย์สอนว่า ดาราเนี่ยเนื่องจากให้ความบันเทิงกับคนดู เพราะฉะนั้น <coughs> ได้บุญมาก ตายไปแล้วจะไปสวรรค์ อยากจะถามพุทธองค์ว่าจริงไหม พุทธองค์ก็ตรัสว่า ถามเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องนี้อย่าถาม เขาบอกเขาอยากรู้จริงๆขอให้บอกเถอะ พุทธองค์ประเทศเป็นครั้งที่สองถามถึงสามครั้งงั้นจะตอบ พุทธองค์ตอบว่าไง พุทธองค์ก็ตอบว่า ไอ้ที่เธอแสดงแล้วเขาติดอกติดใจนะเพราะอะไร เพราะว่าบท บทโลภก็โลภสุดๆโอ้ยโลภเอา คนอะไรว่ามันโลภขนาดนี้โกงกันได้ขนาดนี้อืม บทโกรธบทพยาบาทก็พยาบาทกันสุดๆแทบจะเฉือนเฉือน เฉือนเนื้อมาแทะกระดูกกันเลยอืม บทอิจฉาอิจฉาสุดๆอืม บทรักรักสุดๆบทตอแหลตอแหลสุดๆโอ้ยคนดูสนุก อีตอนดูสนุก แต่หลังจากนั้น เป็นไงล่ะ แสดงงี้เรื่อยๆอีกหน่อยนะ มันไม่แค่บทแสดงหรอกอีกหน่อยจะติดเป็นสันดานเอง นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ไอ้ที่เขาดูนะแหมสะใจดีนะ แล้วยังไง วันหนึ่งถ้าเขามีเรื่องเคืองไกลกันเขาจะยืมของคุณนั่นแหละ เอาไปเช่งกัน ไปจองเวรกัน ไปอิจฉากันไปจองเวรกันสารพัด เพราะฉะนั้นบทแสดงของคุณน่ะ กลายเป็นคุณสอนให้เขาทำชั่ว เมื่อคุณเป็นครูสอนให้เขาทำชั่วได้บุญหรือได้บาปมาถึงตรงนี้ เจ้าคนนี้ร้องไห้โฮเลย แล้วทำไมอาจารย์หลอกผมล่ะ อาจารย์ไม่ได้หลอกหรอก อาจารย์ก็โง่เหมือนเธอนี่แหละไม่รู้อ๋อ อาจารย์ก็หวังดีแต่หวังดีนะพาลูกศิษย์ตกนรกหมด ขนาดเป็นดาราไม่ได้ไปโกงใครก็มีเวรกรรมประจำอาชีพ แม้เป็นพระก็มีเวรกรรมประจำอาชีพ อย่านึกว่าเป็นพระนี่จะรอดนะ นั่งอยู่นะอย่าเพิ่งนึกหวังหวังว่าจะรอดนะนั่นน่ะอยู่นั้นน่ะ ทำไม หลวงพ่อบวชได้เดือนยังไม่ถึงเดือนที่คุณยายก็เรียกไปท่าน เมื่อสมัยหลวงปู่มีชีวิตอยู่ พอจะเข้าพรรษาหลวงปู่จะเรียกแม่ชีเรียกสามเณรเรียกพระทั้งวัดมา แล้วหลวงปู่ก็เตือน เป็นนักบวชเป็นพระเป็นเณรเป็นแม่ชี ระวังตัวให้มากนะ มันมีเวรกรรมประจำอาชีพทำไม เพราะข้าวทุกคำน้ำทุกอึก ขนมนมเนยทุกชิ้นทุกถ้วย กินอยู่บนหัวชาวบ้านทั้งนั้นเลยทำไมล่ะจะตักบาตรเขาก็ยกอธิษฐานนิพพานปัจจโยโหตุ ผลบุญจากการทำทานเนี่ยข้าวสักจานหนึ่งเนี่ย เออ กับสักถ้วยนึงเนี่ย ขนมสักชิ้นผลไม้สักชิ้นหนึ่งเนี่ย นิพพานปัจจโยโหตุส่งผลให้ข้าพเจ้าหมดกิเลสไปนิพพานนะ ผ้าไตรเมื่อกี้ก็นิพพานปัจจโยโหตุ ผลบุญนี้ที่ถวายผ้าเป็นทาน <coughs> หลวงพี่จะได้มีเวลาศึกษาธรรมะ ถ้าหลวงพี่ฉันแล้ว หลวงพี่ได้จีวรไปแล้ว มีเวลาว่าง ไม่ต้องไปขุดดินไม่ต้องไป รับราชการไม่ต้องไปทำการค้า มีเวลาว่างแล้วไปศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ดีนะ ถ้าไม่ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ดี นิสัยเลวๆก่อนมาบวชนะมีด้วยกันทุกคนนั่นแหละ นี่ก็มี นี่ก็มี ถ้าไม่ศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าไม่แก้นิสัยเลวๆก็ยังเลวเหมือนเดิม